สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ กับคุณครูกุ๊กไก่เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยที่ 2 ค่ะ ก็คือหน่วยการเรียนรู้พืชและประเภทของพืชนะคะ เราครั้งที่แล้วนักเรียนจำได้ไหมคะ เราเรียนในเรื่องของอะไรคะ หน้าที่ของรากและหน้าที่ของลำต้น และรากได้ทำหน้าที่ในการสะสมอาหารและอะไรคะ รากทำหน้าที่ในการสะสมอาหาร และก็ลำต้นที่ทำหน้าที่ในการสะสมอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันต่อเลยนะคะ เด็กๆ นักเรียนค่ะ เราได้เรียนรากไปแล้วลำต้นไปแล้ว เราได้รู้ว่ารากทำหน้าที่ในการอะไรคะ ดูดซึมน้ำและธาตุอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้นถูกไหมคะ และลำต้นก็ทำหน้าที่ในการทำไมคะ คอยลำเลียงน้ำและธาตุอาหารนะคะ ส่งไปให้ยังอะไรคะ ใบดอกและก็ผลนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะที่เราจะเรียนกันวันนี้คือใบค่ะ ใบคือส่วนที่พืชค่ะ ติดอยู่กับกิ่งหรือลำต้นนะคะ มีลักษณะเป็นแผ่นแบนนะลูก รูปร่างแตกต่างกันนะคะ ตามชนิดของพืชค่ะ ส่วนใหญ่มักมีสีเขียวค่ะ ของคลอโรฟิลล์นะคะ ใบมีหน้าที่นะคะสำคัญคือ นักเรียนจำนะลูก จดไว้ได้จดเลยนะคะ คายน้ำค่ะ สร้างอาหารค่ะ และหายใจนะคะ นักเรียนค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ ว่าใบแต่ละใบมีชนิดแตกต่างกันค่ะ อันนี้ใบชบาก็จะเป็นไงคะ มีหยักๆแบบนี้เห็นไหมคะ อันนี้ใบกล้วยก็ทำไมคะจะเป็นใบเรียว อันนี้ใบกุหลาบก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ใบของพืชแต่ละชนิดนะคะ แตกต่างกันไปตามลักษณะของพืชแต่ละชนิดนะคะ นักเรียน ค่ะคุณครูมีใบมาให้ดูเพิ่มเติมอันนี้ใบคริสต์มาสใครเคยเห็นมั่ง ใบพลูด่าง ใบโกศล อันนี้คือใบมะม่วงนะคะ ใบมะละกอ ใบไผ่นั่นเองค่ะ นักเรียนค่ะ อันนี้นะคะใบเป็นส่วนนะคะของพืชที่ทำหน้าที่นะคะ ในการคายน้ำนะลูก นักเรียนคุณครูนะคะ จะได้ทำเปิดเทอมมาคุณครูให้นักเรียนทำการทดลองอันนี้นะคะ แต่ครั้งนี้คุณครูให้นักเรียนดูรูปก่อนนะคะ คุณครูได้นำถุงพลาสติกค่ะ ไปใส่กิ่งไม้นะคะ ที่ไม่มีใบเลยนะคะ ลูก เราต้องการรู้ว่าใบทำหน้าที่อะไรนะคะ แล้วก็มาใส่อีกถุงหนึ่งค่ะ ที่มีใบไม้นะคะ นักเรียน คุณครูได้นำถุงพลาสติกมาใส่ไว้ทั้งสองฝั่งค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ ฝั่งหนึ่งมีใบไม้ อีกฝั่งหนึ่งไม่มีใบไม้ มีแค่กิ่งไม้นะคะ แล้วคุณครูก็ได้ทิ้งไว้ค่ะ คุณครูได้ทิ้งไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ แต่เราจะกลับมาสังเกตผลนะคะ เราจะเห็นค่ะละอองน้ำนะคะอยู่ในถุงพลาสติกในฝั่งที่มีใบไม้ค่ะ แต่ฝั่งที่เป็นไม่มีใบไม้เป็นกิ่งไม้เฉยๆไม่มีละอองน้ำทำให้เราได้รู้ว่าใบนั้นทำหน้าที่ในการคายน้ำนั่นเองนะคะ ใบจะคายน้ำออกมานะคะ นักเรียนค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อเลยนะคะแต่ว่าการทดลองนี้นะคะนักเรียนเปิดเทอมมาเราจะได้ทำกันที่โรงเรียนอย่างจริงจังอีกหนึ่งรอบนะคะนักเรียนค่ะเรามาเรียนกันต่อเลยค่ะนักเรียนเห็นใบไม้ไหมคะทำไมใบไม้ถึงมีสีเขียวคะและสีเขียวในใบไม้คืออะไรคะคุณครูจะบอกให้นะคะพืชส่วนใหญ่นะคะใบไม้จะมีสีเขียวค่ะสารสีเขียวที่อยู่ในพืชเราเรียกว่าคลอโรฟิลล์นะคะการสร้างอาหารของพืชเกิดขึ้นที่ใบค่ะเพราะใบพืชนะคะมีคลอโรฟิลล์มากกว่าส่วนอื่นค่ะอาหารที่พืชสร้างขึ้นคือน้ำตาลค่ะซึ่งจะเปลี่ยนเป็นแป้งเก็บสะสมไว้นะคะเราใช้สารละลายไอโอดีนในการตรวจสอบแป้งในพืชนะคะเดี๋ยวเราเปิดเทอมมานักเรียนเราจะมีการทำการทดลองเรื่องนี้นะคะหาแป้งในใบพืชนะคะลูกเราจะใช้สารละลายไอโอดีนในการทำการทดลองนะคะแล้วจะดูว่าพืชนั้นใบพืชนั้นเปลี่ยนสีหรือไม่และเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะคะเดี๋ยวเปิดเทอมเราจะมาเรียนเรื่องนี้กันอีกหนึ่งครั้งนะคะ นักเรียนคะคุณครูนะคะจะพูดเพิ่มเติมให้นะคะคือพืชนะคะมีการสร้างอาหารที่ใบถูกไหมคะเราเรียกขบวนการสร้างอาหารของพืชว่าขบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะอาหารที่พืชสร้างขึ้นก็คือน้ำตาลกลูโคสค่ะนะคะซึ่งจะถูกลำเลียงไปสะสมอาหารอยู่ตามส่วนต่างๆของพืชในรูปแบบแป้งนะคะโดยทั่วไปถ้าพืชที่มีปริมาณน้ำมากเกินพอพืชจะกำจัดน้ำออกมานะคะในรูปแบบของไอน้ำผ่านทางปากใบเราเรียกว่าการคายน้ำของพืชนะคะพืชบกนะคะจะพบปากใบนะคะด้านล่างของพืชใบนะคะด้านล่างของใบค่ะขอโทษนะคะพืชปิ่มน้ำค่ะเช่นบัวปากใบจะอยู่ด้านบนของใบนะคะส่วนพืชจมน้ำนะคะเช่นสาหร่ายหางกระรอกพวกนี้จะไม่มีปากใบนะคะ เรามาเรียนกันต่อเลยค่ะดอกและส่วนประกอบของดอกค่ะดอกเป็นส่วนที่อะไรคะเป็นส่วนของกิ่งหรือใบที่เปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นั่นเองค่ะ นักเรียนคะดอกไม้แต่ละชนิดค่ะมีรูปร่างกลิ่นและสีที่แตกต่างกันค่ะดอกมีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่4ส่วนได้แก่กลีบเลี้ยงค่ะกลีบดอกเกสรเพศผู้เกสรเพศเมียดอกบางชนิดค่ะมีส่วนประกอบครบในดอกเดียวบางชนิดไม่มีนะคะไม่มีส่วนประกอบไม่ครบนะคะในดอกเดียวนะคะ นักเรียนคะดอกโดยทั่วไปนะคะประกอบด้วยส่วนต่างๆดังนี้ค่ะกลีบเลี้ยงค่ะเป็นส่วนที่อยู่นอกสุดของดอกค่ะทำหน้าที่ห่อหุ้มกลีบดอกที่ยังอ่อนนะคะและป้องกันอันตรายจากแมลงค่ะเรียงตัวกันเป็นชั้นนะคะอยู่นอกสุดมีสีเขียวคล้ายใบค่ะนะคะคือส่วนไหนคะกลีบเลี้ยงก็คือส่วนนี้นะคะเด็กๆต่อไปกลีบดอกค่ะกลีบดอกนะคะ กลีบดอกคือส่วนนี้นะลูกดูที่คุณครูวงไว้นะคะกลีบดอกเป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบเลี้ยงเข้าไปค่ะมักมีสีสันที่สวยงามนะคะช่วยในการล่อแมลงให้มาผสมเกสรค่ะและห่อหุ้มเกสรนะคะขณะที่ดอกยังไม่บานนะคะนักเรียนดูนะคะตรงนี้คือฐานดอกนะคะอันนี้คือก้านดอกขอโทษค่ะอันนี้คือก้านดอกค่ะตรงนี้นะคะคือฐานดอกนะคะ แล้วเกสรเพศเมียก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะออวุ้นค่ะ ออวุ้นนะคะรังไข่ค่ะก้านเกสรเพศเมียค่ะแล้วก็ก้านอะไรคะยอดเกสรเพศเมียต่อไปเกสรเพศผู้ค่ะก็จะประกอบไปด้วยอับเรนูค่ะก้านชูอับเรนูนี่เองนะคะนักเรียนดูรูปนี้นะคะนักเรียนขาถ้าคุณครูพูดไวนักเรียนฟังไม่ทันนักเรียนสามารถย้อนกลับมาดูคลิปได้นะคะ ต่อไปกันเลยค่ะเกสรเพศผู้ค่ะเป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบดอกเข้าไปค่ะจะประกอบไปด้วยอับเรนูที่คุณครูให้ดูรูปไปเมื่อกี้นะคะมีลักษณะเป็นกระเปาะค่ะเป็นแหล่งสร้างและเก็บละอองเรนูค่ะนะคะเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั่นเองนะคะก้านเกสรเพศผู้หรือก้านชูอับเรนูค่ะมีลักษณะเป็นก้านยาวค่ะทำหน้าที่ทำไมคะชูอับเรนูนะคะต่อไปนักเรียนเกสรเพศเมียที่คุณครูให้ดูรูปไปเมื่อกี้จำได้ไหมถ้าจำไม่ได้นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เป็นส่วนที่อยู่ด้านในสุดค่ะตรงกลางของดอกประกอบไปด้วย1นะคะยอดเกสรเพศเมียค่ะอยู่บริเวณส่วนบนสุดของเกสรเพศเมียลักษณะเป็นปุ่มค่ะมีขนหรือยางเหนียวๆค่ะยางเหนียวๆเนี่ยค่ะเขาไว้สำหรับอะไรคะจับละอองเรนูที่ปลิวมาหรือแมลงพามานั่นเองนะคะ2ก้านเกสรเพศเมียค่ะทำหน้าที่นะคะชูยอดเกสรนะคะเพศเมียนะคะ3รังไข่ค่ะอยู่บริเวณส่วนกลางสุดของเกสรเพศเมียค่ะมีลักษณะเป็นกระเปาะภายในมีออวุ้นค่ะซึ่งมีเซลล์ไข่นะคะเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียอยู่ภายในค่ะ ต่อไปหน้าที่ของดอกค่ะ1ค่ะช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสรทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์อันนี้ได้เห็นไหมคะดอกชบาเห็นไหมคะดอกไม้เห็นไหมคะนักเรียนเห็นไหมเนี่ยช่วงนี้คืออะไรคะเดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำท้ายบทนะคะ นักเรียนค่ะคุณครูฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะเมื่อกี้คุณครูได้สอนไปแล้วใช่ไหมคะคือส่วนประกอบต่างๆของดอกนะคะให้นักเรียนค่ะเลือกคำตอบนะคะจากด้านบนเนี่ยนะคะเราเห็นไหมคะคำตอบจากด้านบนนะคะมีอับเรนูมียอดเกสรเพศเมียมีออวุ้นเกสรเพศผู้ก้านชูอับเรนูก้านดอกรังไข่เกสรเพศเมียและก็กลีบเลี้ยงค่ะให้นักเรียนเลือก เลือกคำตอบในข้อความนะคะ แล้วลงมาเติมด้านล่างนะคะ ตามที่มีเส้นขีดให้นักเรียนได้เลือกเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูได้สอนเรื่องอะไรไปมั่งคะ เรื่องใบ ใบทำหน้าที่ในการคายน้ำทำหน้าที่อะไรคะ ใบทำหน้าที่อะไรคะ คายน้ำสร้างอาหารและหายใจ สารสีเขียวที่อยู่ที่ใบคือคลอโรฟิลถูกไหมคะ แล้วก็เรื่องอะไรคะ หน้าที่ของดอก ดอกทำหน้าที่อะไรคะ ในการสืบพันธุ์ถูกไหมคะ แล้วก็ส่วนประกอบของดอกนะคะ คุณครูนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ ที่นักเรียนตั้งใจเรียนกับคุณครูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมทำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูนะคะ